สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่หมู่บ้านศุภาลัยปาล์มสปริงจังหวัดระยองนะคะ ตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็กำลังทำการต่อเติมนะคะ หน้าบ้าน แล้วก็ข้างบ้านนะคะ ในส่วนของหน้าบ้านเนี่ยลูกค้าทำเป็นไวนิลฝ้าระแนงนะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้างบ้านลูกค้าจะมีบ่อปลาอยู่นะคะ ในฝั่งของบ่อปลานะคะ ลูกค้าทำเป็น แผ่นวัสดุไวนิลนะคะ บ้านลูกค้านะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ในการวางเหล็กของโครงสร้างด้านบนของเราเนี่ยก็เลยจะใช้เป็นเหล็ก C เทิร์น 6นะคะ เพราะว่าให้ดูหน้ามันใหญ่ๆนะแล้วก็ให้ดูเข้ากับตัวบ้านนะคะ ในส่วนของบ่อปลาเนี่ยก็คือฝั่งด้านซ้ายเนี่ยลูกค้าทำออกมาน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ทำหลังคากลัวปลาร้อนนะคะ ไม่ใช่นะ ก็เผื่อนั่งเล่นแล้วกันนะคะ อันนี้จากใจนะคะรู้สึกว่าทางร้านเราโชคดีมากเลยว่า คือเราเจอลูกค้าที่ดีๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เราโชคดีจริงๆ รู้สึกว่าขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆนะคะ เรามาดูงานกันต่อนะคะ ในส่วนของฝั่งลูกค้าเนี่ยบ้านลูกค้าเนี่ยก็คือจะทาเป็นโครงเหล็กสีดำนะคะ แล้วก็ในตัวโครงเหล็กสีดำเนี่ยส่วนใหญ่อะถ้ามีใครมีลูกค้าถามว่าในการทาโครงเหล็กสีขาวกับฝ้าน้ำตาลเนี่ยมันจะเข้ากันไหมโดยส่วนตัวแล้ว เคยเห็นแล้วมันรู้สึกมันขัดขัดตานะคะ ถ้าอยากให้เป็นสีตัวฝ้าไม้ระแนงเป็นสีไม้สีน้ำตาลสีไม้โอ๊กเนี่ยทาสีดำมันจะตัดแล้วก็จะดูสวยแล้วก็ดูเด่นกว่านะคะ ลูกค้าลองไปหาดู reference ที่อื่นก็ได้นะคะ เผื่อว่ามีไอเดียที่เป็นสีอื่นแตกต่างออกมามันจะสวยกว่านะคะ ในส่วนของไวนิลฝ้าระแนงเนี่ย เราทำตารางเมตรละ 3,600 บาทตารางเมตร แถมทุกอย่างเลยคือ เสาแต่งไฟรางน้ำท่อน้ำทิ้งรางน้ำสแตนเลสนะคะ ชนผนังกันน้ำย้อยครบเลยนะคะ เพื่อว่าให้ลูกค้าคิดตังง่ายๆ แล้วส่วนตัวเราก็คิดตังง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ วัสดุ ไวนิลเนี่ยเราคิดตารางเมตรละ 2,600 นะคะ พูดง่ายๆเพิ่มฝ้าแนงเนี่ยเพิ่มมาจากวัสดุไวนิล 2,600 ก็คือเป็น 3,600 เพิ่มมา 1,000 บาทนะคะ ก็เรามาดูงานที่เสร็จกันแล้วนะคะ ก็อย่างที่เป้บอกเป็นสีดำมันจะขับกับตัวสีฝ้าเนอะมันก็จะสวยกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันนะคะ แนะนำเฉยๆแล้วกันนะคะ จากประสบการณ์ที่ทำงานมานะคะ ในส่วนของฝั่งบ่อปลานะคะ ลูกค้าก็จะติดแผ่นใสอยู่แผ่นหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่า อยากให้มีความสว่างไม่อยากให้บ่อปลาทึบไปให้มีแสงสว่างส่องลงมาบ้างนะคะ ดูไม่ทึบแล้วก็ดูมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือเป็นฝั่งของด้านบนนะคะ เป็นวัสดุ ไวนิลนะคะ คลิปเป้อาจจะมาทีสั้นๆนะคะ มาน้อยอาจจะมาบ่อยๆแล้วกันนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากเห็นคอนเทนต์เยอะๆนะคะ วันนี้เป้ก็จะทำให้เห็นเพราะว่าในการทำคอนเทนต์เนี่ย มันง่ายกว่าการที่ต้องมานั่งอ่านหรือศึกษาข้อมูลเองแล้วกันนะคะ วันนี้เป้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Friends back then, but yo, press fast forward, now it's like they rather clap back than to clap for you. All because you turned the corner. They can't see it like as if you was a transformer, but they.